โอเคครับก็ Hello guys ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่ผมในเกม Roblox นะครับ ซึ่งเราอยู่ใน map pvz Roblox นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็บอกไปก่อนว่า เราจะมาเล่นแหวกแนวกันนะเพราะว่าเราเล่นในแบบ pvz Equip ไงเราก็เลยมาลองลองเล่น Roblox บ้าง ช่วงนี้ผมจะมาเล่นเกมแนว Roblox บ้างนะเพราะว่า เรื่องหรือว่าเล่นใน pvz มันจะไม่ค่อยอะไร โอเค ซึ่งเขาบอกให้เราเข้าในโทนเรียบร้อยครับ ต่อไปครับให้เราซื้อแผงโซลาร์เซลล์ ใช่ไหม อ่าใช่ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องผลิตแสงจากดวงอาทิตย์ มืดดีนะ ก็โอเคครับ ก็ สำหรับที่มีคนถามว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากอัปโหลดเกมเนี่ย ถามว่าอัปโหลดยังไงก็คือ ก็คือโหลดใน Play Store นะครับ ทุย ใครที่อยากอัปเดตเกม pvz Equip นะครับ ก็สามารถแบบ มันจะมีอยู่สองขั้นตอนก็คือ ก็คือลบเกมแล้วโหลดใหม่นะครับ ใน ไฟล์ของผู้สร้างนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ส่วน ใครที่แบบ โหลดใหม่แบบ เผลอลบไปแล้วแล้วมันเซฟหายก็ขออภัยนะครับ เพราะว่า ทางโทรศัพท์เขาไม่เหมือนกันโอเค มันบอกว่าเรากด กดปั๊มแสงโอเค ได้อยู่ ซึ่งอาจจะมีเสียงพัดลมเล็กน้อยนะครับ เขาบอกให้เราซื้อตรงนี้นะฮะ อ๋อ เป็นการเก็บ แล้วก็ให้มาซื้อตรงนี้ อ่าฮะ เราไม่แสงอยู่ ปิดได้ไหมตรงนี้ อ๋อ ปิดไปเลยเหรอ สามร้อยก็ซื้อได้ อันนี้คือตัวอย่างเกมนะครับ คือเขาจะให้เรา เขาจะให้เราสร้างสนามหญ้าแล้วก็เหลี่ยมเป็น พี วี ซี แบบปกติเลยครับ แล้วก็เหมือนจะมีในอนาคตอะไรต่างๆด้วย ซึ่งไอ้เกมนี้มันก็เพิ่งปล่อยมาในเมื่อ ไม่นานนะ ประมาณ ไม่ถึงปีหลายเดือนอยู่ แต่เราก็ต้องเร่งผลิตแสงไปด้วยครับ เดี๋ยวขอผลิตแสงแป๊บหนึ่งเดี๋ยว เราค่อยเจอกัน เช็คอิน ต้องฟาร์มแสงเดี๋ยวจะไปเท่าไหร่ เก้าร้อย super click super click คลิกรัวๆคลิกรัวๆซับเบอร์ช่วยหน่อย คลิก คลิกรัวๆเจ้าหนังคืออะไร ซื้อปืนใหญ่ อันนี้พันหนึ่งอ๋อ ซื้อปืนใหญ่นี่ลองซื้อดู โอเคก็ ในสุดเราก็เล่นได้สักทีเนี่ย โอเคมา เขามีให้เลือก ง่ายปานกลางยาก อันนี้ เคอร์ซี่เลย ขอปานกลางกันแล้วก็ รวดเร็วแล้วกันโอเค กลางๆเนาะมา รอดูกันมา เริ่มกันครับ มั่ว โอเคจากนั้นเราเล่นครับ ปลูกทันวันเพื่อเริ่มเกม ต้องลากโอ้ แล้วไงต่อ โอเคเราปลูกไปนี้ได้ครับ มีเครื่องอาทิตย์ อ๋อเก็บนี้ โอเค โอเคครับเล่นได้อยู่ เขาปลูกพื้นที่ได้ด้วยโอเค เดี๋ยวนี้คือซอมบี้ รู้สึกเหมือนกดยากให้ แล้วก็พิจูเตอร์ ตรงนี้ อ่าโอเค ทำไมรู้สึกเกมมันแหลกมากเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยทันไหมเนี่ย ไม่น่าทัน โหเร็วเกินไป เนี่ยมันวางยาก ไปแล้ว โอเคครับ ต้องรีบวางโปรเจคเตอร์ใช่ไหม ผมวางโปรเจคเตอร์ วางโปรเจคเตอร์ วาง กดยากมากเลย ในมือถือทำไมมันยากอย่างนี้ โอเคผ่าน ปลดล็อกวนัส อ่ะฮะ ใช้แล้วปุ๊บได้แสง อ๋อ ประมาณนี้เหรอ อ๋อ โอเค ถ้างั้นก็ โอเค ก็สำหรับ คลิปนี้ก็คงขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน ถ้าเกิดว่าผมเล่นอีกรอบหนึ่งนะ โอเค คลิปนี้ก็คงขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใน ไทยคน พี พี ซี นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ลาก่อนทุกคน